อ้าว ข่าวดีมาถึงแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับผู้หญิงไทยเฮาที่อยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดี เปิดรับสมัครงานบริการสำหรับผู้หญิงนะครับเนาะ เพิ่นจะเปิดรับสมัครกันในวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับเนาะ การสมัครกะคิดว่าน่าจะสมัครทางออนไลน์นะครับ สมัครออนไลน์ แล้วกะค่าสมัคร 900 บาทเนาะครับเนาะ สำหรับสถานที่สอบก็คือสอบที่กรุงเทพฯ นะครับเด้อ พี่น้องไปหารายละเอียดกันได้ที่เพจ EPS Thailand นะครับพี่น้องเด้อ ไปอ่านรายละเอียดกันได้ที่เพจ EPS Thailand เด้อ นะ จะบ่ต้องมาถามผมหลายอย่าง เพราะว่าผมก็บ่ค่อยมีเวลาได้มาตอบคอมเมนต์ เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างตอนนี้นะครับเด้อ งานบริการนะครับพี่น้อง เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้มีข่าวดีมาฝากพี่น้อง เกี่ยวกับว่าเปิดรับสมัคร จะเปิดรับสมัครสอบแล้วสำหรับผู้หญิงนะครับเนาะ เป็นงานบริการนะครับเนาะ งานบริการคือหยังแน่ว่าซั่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าโควต้านี่ 3,188 คนเนาะครับ สถานที่ทำงานนะครับ งานบริการฟัง สถานที่ทำงานก็คือ โรงแรม รีสอร์ท คอนโดมิเนียม ที่พักทั่วไป และงานร้านอาหารเกาหลี มีห้าอย่างนะครับ ได้ฟังอีก โรงแรม รีสอร์ท คอนโด ที่พักทั่วไป และก็ร้านอาหารเกาหลี รับเฉพาะผู้หญิงล้วนๆ นะครับพี่น้องเด้อ แล้วบัดที่นี่มาเบิ่งคุณสมบัติ บัดที่นี่คุณสมบัติของผู้สมัครก็คือ เพศหญิงนะครับ รอบนี้เพศหญิง อายุระหว่าง 18 ถึง 39 ปี ฟังนะครับเด้อ ผู้ใดอายุหลายแล้วบ่ต้องถามแล้วนะครับเด้อ อายุแค่ 18 ถึง 39 ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับเนาะ สายตาไม่บอดสี ร่างกายสมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรง และไม่เป็นโรคที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน หรือเป็นโรคติดต่อตามที่ทางการเกาหลีกำหนด เช่น ซิฟิลิส วัณโรคนะครับเนาะ แล้วก็มีความประพฤติที่ดี มีความประพฤติที่ดี ไม่มีประวัติการกระทำผิดอาญาหรือภัยต่อสังคมและความมั่นคง เป็นบุคคลซึ่งไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิดนะครับผม เป็นบุคคลซึ่งไม่มีประวัติการถูกเนรเทศ หรือเคยถูกปฏิเสธเข้าสาธารณรัฐเกาหลี เอาละเด้อ บาดที่นี่ คนเคยติด ตม. นี่จังได๋เนาะ บาดที่นี่เนาะ หรือเคยกระทำผิดกฎหมายของสาธารณรัฐเกาหลีนี่นะครับเนาะ อันนี้คือบ่ได้นะครับเด้อ เป็นบุคคลซึ่งไม่ถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศ และก็ไม่เคยพำนักอาศัยในสาธารณรัฐเกาหลีด้วยวีซ่า E9 หรือ E10 หรือวีซ่า E9 และ E10 รวมกัน 5 ปี หรือมากกว่า 5 ปีขึ้นไป อันนี้คือบ่ได้หมดสิทธิ์นะครับพี่น้องเด้อ นะ อันนี้ผู้ใดเห็นผู้หญิงก็บ่เห็นเปิดรับสมัครจักเทื่อ อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองของพี่น้องบ้านเฮาแล้วที่อยากมาล่าเงินวอนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะ อายุ 18 ถึง 39 ปี บ่มีโรคประจำตัว แล้วก็บ่มียุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างต่างๆเนาะครับเนาะ สถานที่สอบก็คือกรุงเทพฯ แต่ว่าสมัครนี่ก็ต้องสมัครทางออนไลน์ พี่น้องไปอ่านรายละเอียดกันเอา รายละเอียดมันหลายนะครับ ไปหาค้นหาในเพจนี่ EPS Thailand แล้วหมู่เจ้าก็พากันไปหาอ่านรายละเอียด เขาเจ้าโพสต์ไว้แล้วมีหยังแหน่นะครับนะ มีเอกสารอะไรบ้าง การสมัครแบบไหน เสียเงินแบบไหน จั่งใด หมู่เจ้าไปหาข้อมูลกันเอา ผมมาบอกได้แค่นี้ ผมบ่เว้าหลายกว่านี้แล้ว เพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลานะครับพี่น้องเด้อ กะเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้เห็นบรรยากาศ ผมไปเที่ยวเมื่อวานนี่ พาน้องเขาไปเที่ยวนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจอยากมาเฮ็ดงานที่ประเทศเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมาย งานบริการ ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ก่อนต้นคลิปนี้กะไปหารายละเอียดได้ที่เพจ EPS Thailand นะครับเด้อ รายละเอียดอยู่ทุกอย่างเลยนะครับ น้องมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ สวยงามเลยบาดนี้ มาพ้อพอดีคักแต่บาดนี้ โอ้ มาพ้อนางอัปสรละบาดนี้ โอ้โห นะครับ โอ้ ให้ถ่ายหน่อยเด้อ ถ่ายแต่ทางหลังก็เอาดอก
เจอ
เบิ่งดู อันนี้หม่องใดนี่ อ่านดู
โอ้ ยาวเติบอยู่นะ เกี่ยวกับพระราชาเพิ่นคุยกับแม่เพิ่นหยังนี่นะครับ
อ๋อ
บ่แน่ใจ
ก็คร่าวๆก็คือประมาณ
คร่าวๆประมาณว่าฉากนี้โชว์ให้ว่าเห็น นี่เป็นแม่เพิ่น นี่เป็นพระราชา อ๋อ พระราชาคือ
คือคล้ายๆว่าห้องเฮาที่กับลูกที่เป็นกษัตริย์ละมั้งเนาะ
แม่นครับ แม่น
อ๋อ นี่ โอ้ นี่แม่เพิ่นนี่ อันนั้นก็เป็นพระราชาเนาะเนาะ
แม่น
ก็จะคันครับเด้อ หนึ่ง สอง โอเค ได้หน่อยก็เอาดอก
ภาษารัสเซีย